สื่อของ Vietnam ไม่ปลื้มหลังจากที่ทีมชาติอินโดนีเซียได้รับรางวัลแฟร์เพลย์ในศึก aff suzuki cup สองพันยี่สิบ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ตามหัวข้อเลย เราจะมาพูดคุยพูดถึงควันหลงของฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่ได้จบลงไปแล้วนะครับ ซึ่งแชมป์ในปีนี้ก็ตกเป็นของทีมชาติไทยของเราที่สามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนทีมรองแชมป์นะครับก็เป็นของพระรองเจ้าเก่าอย่างทีมชาติอินโดนีเซียครับที่เข้าชิงในปีนี้รวมกันทั้งหมด หก ครั้งแล้ว และก็จบที่การเป็นรองแชมป์ทุกครั้งตามจำนวนนัดที่ได้เข้าชิง ก็ถือว่าเป็นทีมที่ไปไม่ถึงฝันและน่าเห็นใจจริงๆครับสำหรับทีมชาติอินโดนีเซียก็ให้กำลังใจพวกเขาต่อไปครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยพวกเขาจะมีโอกาสก้าวขึ้นไปเป็นเจ้าอาเซียนสักครั้ง และสิ่งที่มันเป็นประเด็นแตกคอในโลกโซเชียลแล้วก็ทางสื่อของ Vietnam เนี่ยก็คือรางวัลที่ทางด้านของทีมชาติอินโดนีเซียได้รับนั่นก็คือรางวัลแฟร์เพลย์และหลังจากที่ทางสื่อของ Vietnam ได้หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมานะครับก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยบ้างก็บอกว่าการให้รางวัลแฟร์เพลย์ของ เอ เอฟ เอฟ เนี่ยมีกฎอะไรมีมาตรฐานไหนแล้วก็พิจารณาจากอะไรและบางส่วนนะครับก็บอกว่ารางวัลเนี้ยเป็นรางวัลที่มอบให้แก่ทีมรองแชมป์เป็นรางวัลปลอบใจแค่นั้นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย โดยที่สื่อของ Vietnam เนี่ยได้เผยว่าทีมชาติอินโดนีเซียเป็นทีมที่มีผู้เล่นได้รับใบเหลืองมากที่สุดเป็นอันดับสองของรายการเลยด้วยจำนวน สิบสาม ใบก็คิดเป็น หนึ่งจุดหก ใบต่อนัดซึ่งน้อยกว่าของไทยและก็ของฟิลิปปินส์แล้วก็มีสถิติการทำฟาวล์มากสุดในรายการถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครั้งก็คิดเป็นการฟาวล์ สิบเจ็ดจุดเก้า ครั้งต่อเกมนะครับและนอกจากนี้เนี่ยอินโดนีเซียยังเป็นทีมที่มีการเข้าสกัดบอลมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้งและก็มีอัตราความสำเร็จเพียงแค่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและอีกสื่อของทาง Vietnam ก็ได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นกันก็คือเขาบอกว่าเป็นที่น่าสังเกตว่า เอ เอฟ เอฟ เนี่ยได้กำหนดจำนวนการถูกใบเหลืองใบแดงของแต่ละทีมนะครับเพื่อแบ่งอันดับในรอบแบ่งกลุ่มถ้าหากมีสองทีมขึ้นไปที่มีสถิติเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดในการพิจารณาผลงานในการเลือกทีมที่จะได้รับรางวัลแฟร์เพลย์เมื่อเราฟังถึงบทความนี้เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินครับว่าหลายคนเนี่ยอาจจะงงว่าหมายถึงอะไรยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมติว่าในเกมรอบรองชนะเลิศเนี่ยเราจะเอาอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองเข้าไปเล่นในรอบรองแล้วถ้าเกิดว่าในกลุ่มนั้นอันดับหนึ่งและอันดับสองเนี่ยมีสถิติที่เหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นคะแนนผลต่างประตูได้เสียจำนวนประตูรวมที่ยิงได้อันเนี้ยสมมติว่ามันเท่ากันหมดนะครับแล้วเขาจะไปพิจารณาจากอะไรอีกต่อไปก็คือจะเป็นการพิจารณาแบบ head to head ครับแต่ถ้ามันเกิดว่าคะแนนรวมแบบ head to head ผลต่างประตูได้เสียแบบ head to head แล้วก็จำนวนประตูรวมแบบ head to head ยังเท่ากันอีกต่อไปครับนี่นะฮะคือข้อสำคัญเลยถ้าสถิติทุกอย่างเท่ากัน head to head เท่ากันหมดจะไปพิจารณาตามกฎของ fair play ครับสำหรับกฎ fair play นั้นเป็นการนับว่าทีมใดทำฟาวล์มากน้อยเพียงใดโดยคิดคะแนนตามหัวข้อดังต่อไปนี้นะฮะก็คือใบเหลืองหนึ่งใบเท่ากับลบหนึ่งใบแดงที่มาจากการได้รับใบเหลืองสองใบก็คือลบสามคะแนนแล้วก็ใบแดงโดยตรงฮะอันนี้คือลบสี่คะแนนและสุดท้ายครับใบเหลืองหลังจากโดนใบแดงไปแล้วเป็นลบห้าซึ่งกรณีนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยๆ ถ้าใครเห็นด้วยกับสื่อของ Vietnam กรณีที่ได้รับใบเหลืองและใบแดงเยอะการทำฟาวล์เยอะก็คงจะไม่ผิดเท่าไหร่นะครับถ้าหากอินโดนีเซียจะไม่ได้รับรางวัลแฟร์เพลย์ในปีนี้จนเป็นสิ่งที่ทำให้สื่อ Vietnam เนี่ยต้องได้บอกว่าสำหรับรางวัลแฟร์เพลย์นะครับมันจึงเป็นเสมือนกับการมอบรางวัลปลอบใจให้กับทีมรองชนะเลิศแค่นั้นแหมประหนึ่งว่าเหมือนเป็นการน้อยใจนะ <laughs> และสื่อของ Vietnam ยังได้เอาไปเปรียบกับกรณีของทีมชาติมาเลเซียที่เคยได้รับรางวัลแฟร์เพลย์อีกว่าในซูซูกิคัพปี สองพันสิบแปด นั้นมาเลเซียเป็นทีมที่ได้รับรางวัลแฟร์เพลย์รางวัลในปีนั้นมันยังดึงดูดความน่าสนใจอีกเมื่อทางด้านของตันเซงโฮและลูกทีมของเขามีคะแนนค่าโทษสูงสุดในการแข่งขันโดยได้รับใบเหลือง สิบเก้า ใบและใบแดง สอง ใบแต่ในปีนั้นทีมชาติมาเลเซียที่จบเพียงแค่อันดับรองแชมป์เนี่ยได้รับรางวัลแฟร์เพลย์ไป ทางสื่อชื่อดังก็ได้เผยว่าถ้าหากไม่ใช่อินโดนีเซียเนี่ยทีม Vietnam ของพวกเขาก็อาจจะเป็นผู้ถูกเสนอชื่อเพื่อรับรางวัลแฟร์เพลย์นักเตะทีมชาติ Vietnam ลูกทีมของอาจารย์พังซอเล่นไปหกนัดได้รับใบเหลืองไปแปดใบเท่ากับสิงคโปร์และก็ฟิลิปปินส์แต่เจ้าภาพอย่างสิงคโปร์นั้นพวกเขามีใบแดงอีกสามใบในขณะที่ทีมชาติฟิลิปปินส์ได้ตกรอบแบ่งกลุ่มมันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้สื่อของ Vietnam เนี่ยออกมาพูดแล้วก็แอบน้อยใจฝ่ายจัดการแข่งขันเล็กน้อยและก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าการตัดสินของกรรมการในปีนี้เนี่ยก็ถือว่าขัดหูขัดตาแฟนบอลมากนะครับตัดสินพลาดก็เยอะนักเตะวิ่งนอกเกมใส่กันไม่แจกใบเหลืองแต่พอจะควักใบให้เนี่ยแจกในจังหวะอะไรก็ไม่รู้จนแฟนบอลบางคนเนี่ยถึงขั้นต้องออกมาบอกว่าอย่าเอากรรมการฝึกหัดพวกนี้เนี่ยกลับมาตัดสินอีกเลย แล้วรางวัลแฟร์เพลย์เขาไม่ได้ดูจากสิ่งที่วัดค่าได้นั่นก็คือจำนวนใบเหลืองใบแดงและก็จำนวนนัดที่ได้ลงทำการแข่งขันแล้วจะวัดจากอะไรล่ะ สำหรับรางวัลแฟร์เพลย์ได้รับการตัดสินจากคณะกรรมการวินัยของ เอ เอฟ เอฟ นะครับพิจารณาภายใต้กฎแฟร์เพลย์ของฟีฟ่าที่บัญญัติไว้สิบประการซึ่งก็มีทั้งการเล่นที่ยุติธรรมการเล่นด้วยจิตวิญญาณแห่งกฎของฟุตบอลและเล่นเพื่อชัยชนะแต่ยังยอมรับความพ่ายแพ้ปฏิบัติตามกฎของเกมเคารพฝ่ายตรงข้ามเพื่อนร่วมทีมผู้ตัดสินเจ้าหน้าที่และผู้ชมปฏิเสธการทุจริตยาเสพติดการเหยียดเชื้อชาติความรุนแรงและก็การพนัน ทีมชาติอินโดนีเซียเองครับก่อนที่จะจบทัวร์นาเมนต์นี้ก็โดนค่าโทษไปหลายใบเหมือนกันเยอะสุดเนี่ยคือทีมชาติไทยของเรารองลงมาคืออินโดนีเซียครับก็ไม่ต้องแปลกใจไปครับเล่นมาจนถึงรอบชิงเนี่ยใบเหลืองใบแดงมันอาจจะเยอะกว่าหลายๆทีมครับ ในเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับทีมชาติอินโดนีเซียที่ในเลกแรกเนี่ยโดนทีมชาติไทยของเราถล่มไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยและมันก็เป็นเรื่องยากมากครับที่พวกเขาจะสามารถกลับมาเอาชนะทีมชาติไทยของเราได้แต่ในนัดที่สองครับก็ต้องชื่นชมสปิริตที่พวกเขายังตั้งหน้าตั้งตาเล่นฟุตบอลนะครับอาจจะมีนอกเกมอาจจะมีเข้าปะทะกันจังหวะหนักๆบ้างแต่เท่าที่ดูก็คือมันหนักตามเกมตามจังหวะของฟุตบอลถามว่ามีนอกเกมแบบน่าเกลียดไหมอันนี้ก็มีเหมือนกันครับแต่ที่ทำให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนก็คือ ถึงแม้ว่าสกอร์รวมเขาจะตามหลังอยู่ถึงสี่ลูกแต่เขาก็ยังอยากที่จะเอาชนะทีมชาติไทยของเราให้ได้อันนี้คือสปิริตที่ดีเลยครับยังตั้งใจที่จะมาเปิดเกมบุกใส่เราตอนแรกนะครับเท่าที่ดูจากฟอร์มนัดที่แล้วเนี่ยยังไงเราเล่นสบายแน่นอนนัดนี้แต่เอาเข้าจริงๆมันเป็นงานยากของเราเลยแต่มันก็เป็นเกมที่ยุติธรรมกับทีมชาติไทยของเราครับเขาไม่ได้ตั้งใจมาเล่นนอกเกมไม่ได้ตั้งใจมาวิ่งไล่กวาดทีมชาติไทยของเราถ้าเป็นนักเตะอินโดรุ่นพี่หรือว่าเป็นนักเตะอินโดสมัยก่อนเนี่ยเรามีล้มหมอนนอนเสือแน่นอน ส่วนคนที่ชอบเข้าหนักๆเข้าแบบไม่ยั้งแล้วก็มีจังหวะนอกเกมบ้างประปรายก็จะเป็นคนที่ถูกตักเตือนเรื่องพฤติกรรมมาแล้วนั่นก็คือกัปตันทีมอย่างอัสนาวีครับกัปตันทีมวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้นะครับเคยเปิดประเด็นดราม่ามาแล้วก็คือในเกมรอบรองชนะเลิศที่พบกับทีมชาติสิงคโปร์เขาได้ไปเยาะเย้ยนักเตะทีมชาติสิงคโปร์หลังจากที่ยิงจุดโทษไม่เข้านะครับก็ได้เป็นกระแสแล้วก็สร้างดราม่าจนโค้ชชินทยังเนี่ยต้องออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแล้วก็มีแฟนบอลบางส่วนครับที่เขาได้หยิบยกเอาประเด็นนี้ขึ้นมาพูดว่าทีมอินโดนีเซียได้มีเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับตัวนักเตะคนนี้และทำไมพวกเขาถึงยังได้รางวัลแฟร์เพย์อยู่อันนี้ก็เป็นประเด็นครับที่แฟนบอลเนี่ยก็ได้ถกเถียงกัน ในเกมกับทีมชาติไทยครับอัสนาวีเนี่ยโอ้โหเข้าแต่ละจังหวะเข้าแต่ละดอกเนี่ยทำเอานักเตะอย่างชนาธิปของเราที่ไม่ค่อยจะหัวร้อนเนี่ยต้องมาสะบดคำด่าสักอย่างเลย <laughs> แต่ก็ถือว่ามันเป็นเกมที่แฟร์สำหรับทั้งสองทีมถึงแม้ว่าทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะปิดประตูแชมป์ไปแล้วแต่เขาก็ยังอยากที่จะมาเล่นอยากจะมาเอาชนะทีมชาติไทยแน่นอนครับว่าในเกมกีฬาเนี่ยใครๆก็อยากจะเป็นผู้ชนะกันทั้งนั้นและนักเตะพลังหนุ่มของทีมชาติอินโดนีเซียเองพวกเขาก็อยากเอาชนะทีมชาติไทยไปฝากแฟนบอลของพวกเขาบ้างมาถึงรอบชิงได้ฝีไม้ลายมือพวกเขาไม่ธรรมดารอจับตาดูอีกสัก สองถึงสาม ปีครับนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียชุดนี้ไปไกลแน่นอนมันจึงจะทำให้ไปสอดคล้องกับกฎ FIFA Fair Play ที่เขาได้กล่าวว่าเล่นด้วยจิตวิญญาณแห่งกฎฟุตบอลและเล่นเพื่อชัยชนะแต่ยังยอมรับความพ่ายแพ้